พี่น้องเอ๋ย เห็นว่าไล่พร้อมพลอย อย่าสิว่า แนวอื่น ถ้ามันเป็นงูเสือสิขาบข้อตัวเจ้า กราบสวัสดีพี่น้องที่เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official เมื่อนี้ก็มาฮอดแล้ว เออ มาถึงสถานที่โรงเรียนวัดบึงทองหลางกรุงเทพพระมหานคร มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กำลังตั้งเวทีกำลัง เอ่อเฮ็ด มองให้หมอลำอยู่ <laughs> นะยายจื้นสิพาเลาะ ตื่นขึ้นมาหัวก็ตื่นพี่น้องเลาะเที่ยงเลยมื้อนี้เมื่อคืนนี้ ปรากฏปากกระแย่งว่า นอนดึก นอนบ่หลับ เราสินอนได้ก็ตีสาม นอนบ่หลับก็เลย เลยนอนไปเมียขึ้นเที่ยงหิวข้าว คืออยู่ โอ้บรรยากาศพี่น้องท้องฟ้ากับมีเมฆมี ครึมครึมเนี่ย แม่ก็จะตกเด้อฝนเอ้ย คือว่ามัน อีกสถานที่หนึ่ง หาอยู่หากินพี่น้อง ทีมงานกำลัง ลงสิ่งลงของ โอ้ มางวดก่อน ตั้งอยู่หมองนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเอา ข่อยหัวกันตื่นข่อยหาเอาคลิปก่อน กลับมาอยู่รอบสองพี่น้องหมองนี้รอบแรกอะหรือว่าประสบความสำเร็จ เมื่อกี้ก็ตั้งไว้ที่อยู่นี่บัดนี้อวยมาทางโรงเรียนพี่บ่ โอ้บริเวณงาน ลำพังเขาเจ้าก็ท่านได้เปิดเพลง ว่าตกลงพี่น้องบรรยากาศดีอยู่ เป็นครึมๆเรื่องธรรมดา ย่างหาเลาะเบิ่งกัน โอ้งานหลายมือตัวนี้ งานชมพู่หวานของดีคลองหาด อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว งานเพิ่นแล้วแล้วงดโฆษณาเมื่อวานนี่ล่ะแม่ยายจื้นไปเห็นป้ายโฆษณาจังซี่ล่ะประกาศสถานที่ผิดบ่องเลยขอโทษขออภัยเมื่อวานนี่ อ่ามื้อนี้บ่ผิดเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บึงทองหลาง บริเวณงานโอ้มีชิงช้าสวรรค์ มี ป่าโป่งมี อาหารการกินเยอะแยะ เป็น หม่องเก่าแหละพี่น้องหม่องเคยไปเคยมาหม่องเคย มาเช่นนึงแล้วล่ะ มางวดก่อนนั่นก็คนก็หลายอยู่มื้อนี้จักสิเป็นจังไดพี่น้อง พี่น้องเอ้ยมาให้กำลังแรงใจกันเด้อ เล่นอยู่ใจใกล้ๆก็ได้จับไม้จับมือถ่ายรูปกับแม่ยายจื้น จักหน่อยก็สิเลาะหาซื้อของอีกละ ค่ำมาเขาเจ้าก็เปิดแล้ว ว่าสิย่างไปเซเว่น หาซื้อ น้ำแข็งซื้อ แบนหาซื้อแนวกิน เขตบริเวณที่นี่คือเป็นของป่าโป่งพี่น้อง ของท่าประล่องป่าลูกดอก ย่างเลาะบริเวณงาน อืมของอยากของกินก๋วยเตี๋ยว ขนมเส้น อืมหลายพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ข้างหน้าเป็นตลาด ข้างหลังเป็น คอนเสิร์ต มันมีฮอดขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นพี่น้อง ออกมานี่ก็เป็นถนนใหญ่ โอ้หน้าประตูทางเข้าตัวนี้ โอ้งานหัวก็เริ่ม ร่วม ยัง นมัสการหลวงพ่อ พรศรีพืช สุวรรณ ปิดทอง มือแรกแม่นคุณแม่นกน้อยเสียงอีสาน มือสองสาวน้อย นั่นเป็นจังซั่น โอ้เปลี่ยนเป็นวันที่สามเมษา ปฐมบันเทิงศิลป์ หมอลำและพี่น้องจาก เนตกาแฟศรี นครบ่มาบ่ก็สิมาปะทะกัน เอาพากันไปเด้อพี่น้อง พาพี่น้อง เป็นถนนใหญ่พี่น้อง เซเว่นก็อยู่ทางหน้านี่ พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่ง เขตบริเวณ ปฐมเด้อพี่น้องเด้อปฐมวันที่สามที่นี่ก็เห็นว่า มือแรงกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนพี่น้องกับเบิ่ง อีสานไปแล้ว อ๋อ โอ้ย แดดบ่ฮ้อนบ่มีแดดแต่ว่าหังเอาพี่น้องเอ๋ย พี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่บ้านอยู่ซองอยู่บ้านนอกบ้านนา เพิ่นก็ บ่ได้เขามาเที่ยวการเที่ยวงาน ก็ถือว่ามื้อนี้แม่ยายจื้นเอาภาพมาให้เบิ่งนี่ล่ะอยู่ในกรุงเทพเขาเจ้าจัดงานก็จังซี่ล่ะ ก็ เล่นไสก็ยากซุมื้อนี้เพิ่นบ่ให้มีการแสดง ต้อง สู้ไป อยู่ในกรุงเทพก็หา กัดปากตีนถีบ เพื่อที่ได้เงินมาใส่กระเป๋า คลายเครียด ก็มาเที่ยวการเที่ยวงาน ถือใจเล็กน้อย สปริงบอร์ดรถไฟฟ้าม้าหมุน ชิงช้าสวรรค์ ของเล่นพี่น้องกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะ บริเวณงาน ครับ เป็นงานวัด เราจะ เอาคลิป ในวัดให้พี่น้องได้เบิ่งนำ เพราะว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยายจื้นด้วย
อืม
อัน เสร็จแล้วพี่น้อง
ไผเกาะ
ยายไร
ว่ามันอยู่ในศาลาผมบอกอยู่ในอยู่ใต้อาคาร นี่
หมาโอ้ยยายจะไปละ
บ่กัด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 
อย่าว่าหลายมือนั่นกัดไอ้ทินอยู่
บ่
เออ
อุ้ย
นั่นเราก็เลยว่าอยากไปทั้งนี้อ้อมไปทั้งที่ดิ
เออเออนี่เข้าประตูนั่นประตู
อือ
อยู่หมองทางรถ
โอ้ไปโอ้ไปกับว่าหลับ
นอนคือไดวุ่นนั่นละไปฮอดก็เข้าไปหลังทั้งหลังมองรถคันนี้ละ แฟนคลับ ยายไล่ว่าซั่น เอาจากหน่อยแฟนคลับไม่ยายจืนกับสิมาคือกันแล้ววะ <laughs> เว้าเอาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาก็ดีบ่มาก็บ่ได้เขียวได้ขอดบ่ได้เขียวได้เข็นแล้วแต่สิมาบ่มา อยากให้มาอยู่นี่ล่ะเพิ่นก็สิยากเวียกยากงานเพิ่นล่ะเพิ่นจังบ่มาหา เพิ่นก็ได้ยินข่าวว่ายายจืนมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ เออ มาเล่นนำ คันบ่มามื้อนี้ก็มามื้อแลงก็ได้ บ่มายามกลางเว้น แป๊บน้องเลาะเลาะเบิ่งบริเวณวัดเลาะเบิ่งบริเวณงาน ที่ก็กำลังสินั่นแหละล่ะพี่น้องขึ้นมา เป็นเอ่อรูปเป็นร่างแล้วล่ะ ไปเข้าทั้งหลังบัดนี้ คันเพิ่นว่าหมากัดก็สิบ่ไปแล้วทางนี้ย่านคือกันนะเว้ย โอ้ยางไปยางมากก็ปวดเอวปวดขาแล้วพี่น้องปวดตาหนูเอียงแล้วไปเข้าไปทางในไปปิดคลิปไว้ทางในพุ่นละ เอาพี่น้องจ๋าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับตะไคร้พร้อมซับกระดิ่งอย่าข้ามโฆษณา ให้กำลังแรงใจกันตัวพี่น้องขอบบุญขอบคุณผู้เข้ามาติดตามแล้ว ขอบบุญขอบคุณผู้กำลังจะกดติดตามเอา ซอยๆกันไปพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ให้การตอบรับพี่น้องให้การสนับสนุนไม่ใช่จืด ขอบบุญขอบคุณอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน มีแต่ความสุขให้ร่ำร่ำรวยๆ คิดอันใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อสำหรับพี่น้องผู้เขามา เบิ่งสำหรับพี่น้องผู้เพิ่น กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กว้างขวางอยู่พี่น้องกว้างอยู่กว้างอยู่ เออคุณนะกว้างอยู่ คันเต็มนี่อยู่ประมาณวังหาหาพัน เต็มแง่กันเด้ เต็มบ่แง่กันคือประมาณสองพันกว่าสามพัน เอาปิดคลิปนี้ไว้ จังพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสิเป็นคลิปอย่างนั้นพี่น้องถ้าค่อยติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อ สิเอาคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ตลอดเวลา สำหรับคลิปนี้ สิฝาก คำ อีสานวันละคำให้ฟังนะคะคำอีสานหลายหลายได้พี่น้อง คำอีสานบ้านเฮาบ่แม่นธรรมดา คือเก่าเหมือนเดิมก่อนจากกันเสนอภาษาอีสานวันละคำให้ฟังวันนี้เสนอคำว่า จ้องเจาะพี่น้อง คำว่าจ้องเจาะนี่ คือเปรียบเสมือน เดิน หรือยาง ยางค่อยๆเฮ็ด ขางอๆจักหน่อยยางจ้องเจาะจ้องเจาะ เออยางไวบ่ได้ ก็บ่ได้แล่น คำว่าจ้องเจาะ เปรียบเสมือนการเดินและย่อหัวเข่า เอิ้นว่ายางจ้องเจาะเด้อพี่น้อง เอาขอบุญขอบคุณพี่น้องคลิปนี้ไว้จังมาพบพ้อกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า